สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับก็วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับก็เป็นวันพฤหัสที่สิบ มิถุนายนนะอ่ะสิบพฤศจิกายนนะก็วันนี้ก็ มีข่าวค่อนข้างสำคัญนะครับเกี่ยวกับอ่าตลาดก็คือการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ คืนนี้นะประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับก็ น่าจะทำให้ทิศทางของราคาชัดเจนมากขึ้นว่า Bitcoin เนี่ยอ่ะราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อได้ไหมหรือว่าจะลงต่อเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทองคำด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ วิเคราะห์กราฟประจำวันของตัว ADA กันบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็แผนก็น่าจะใช้ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ราคาตอนนี้ลงมาทำโลใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในเรื่องของคลื่นสั้นๆกันว่าไอเดียมุมมองของเรื่อง Elliott Wave เนี่ยตอนนี้ ADA เป็นแบบไหนบ้างแล้วก็ไอเดียในการเทรดนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อคืนทางเพจเราก็มีไลฟ์นะครับใครที่ ที่ได้ได้ชมไลฟ์นะครับก็น่าจะพอได้กำไรอยู่นะครับตัว Bitcoin แล้วก็ทองคำนะครับก็เป็นอันนี้เป็นแผนตัวอย่างเมื่อคืนนะที่ที่เราไลฟ์ก็ใครที่สนใจนะอยากจะอัปเดตแผนทองคำในการเทรดเพิ่มเติมแล้วก็คริปโตนะครับก็สามารถกด ตรงนี้เข้ามาได้ก็คือตรงคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะครับก็ ใครที่สนใจก็สามารถกดคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยก็คือเริ่มต้นในการเปิดบัญชีเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตทองคำหุ้นอเมริกานะครับ ก็สามารถเทรดได้แล้วก็วิธีการเปิดบัญชีก็ดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมช่องทางการติดตามก็ ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟของตัว ADA กันว่า เป็นแบบไหนบ้างนะตอนนี้ผมมองว่าราคามาถึงโซนแนวต้านในแผนที่ผมทำให้ในกลุ่มนั่นแหละก็คิดว่า ราคาน่าจะมีโอกาสพักตัวย่อนะถ้าชุดนี้ถ้าถ้าราคาจะ rebound ได้แรงๆอาจจะต้องย่อให้มันยกตัวนะเพื่อเพื่อขึ้นต่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุย รายละเอียดกันตรงนี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของ ใครที่ใครที่ buy buy หรือ long Bitcoin มาอาจจะต้องแบ่งปิดปานะหรือว่าบังทุนไว้นะเพราะว่าเราสวนเทรนอยู่นะครับ ถ้าได้กำไรก็อาจจะต้อง take ออกไปบ้างนะเพราะว่าเทรนขาลงยังดูค่อนข้างได้เปรียบนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูภาพ ของตัว ADA กันบ้างครับ ADA ต้องบอกว่าไซโครงสร้างคลื่นย่อยนะมันมองค่อนข้างยากนะแต่ว่าไอ้เคสที่เราตามกันผมจำได้ว่าเราตาม ของการลงของขาขาชุดนี้อยู่ที่มองว่ามันเด้งผู้ลงต่อเนี่ยราคาก็เด้งผู้ลงต่อจริงๆนะครับในตอนนั้นที่เราคุยกัน แล้วก็เคสที่มันจบนะครับแต่ว่ารายละเอียดอาจจะจำได้ไม่ไม่ไม่มากนะครับผมเพราะกราฟตรงตรงเนี้ยดูมองค่อนข้างยากนะว่าว่ามันเป็นอ่าการแบ่ง ระดับดีกรีแบบไหนนะครับ ก็จะมองเป็นเป็น part แล้วกันนะน่าจะดูง่ายกว่าคือ part แรกเนี่ย น่าจะจบไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน part ที่สองนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ในเคสที่เราตามกันคืออาจจะเราตามเคสของ คลื่นหนึ่งที่จบหรือว่าขา A ที่จบนะครับ แล้วก็ มองว่าตัวนี้คือขา B นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็คือคลื่นสองนะครับ ที่กำลังฟอร์มตัวเพื่อขึ้นใหม่ ในคลื่นสองเนี่ยอาจจะแยกออกเป็นคลื่นย่อยก็คืออาจจะเป็น A of สองนะครับ อ่าผมเขียนเป็นสอง of A ก็ได้ ก็อาจจะเป็น A น้อยครับ ซึ่งตอนนี้เรานึกถึงบริบทเทรนซึ่ง ซึ่งผมมองว่าโครงสร้างตรงนี้ น่าจะลงมาเป็น อ่า non standard นะ ถ้าดูจาก อ่าทรงของกราฟนะครับ ก็คืออาจจะลงมาเป็นเดิมก็คือเรามองว่าลงมาเป็น A B C X A B C X A B C นะครับ อาจจะจบตรงนี้ หรืออาจจะมี non อีกชุดหนึ่งก็ได้ หรือว่า เป็น D E ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่ายังมี non ได้อีกชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องมาโฟกัสก็คือ ถ้าเรา ตอนนี้ภาพในตัวคลื่นยังมองไม่ชัด แต่ถ้าเราดูอาศัยองค์ประกอบอื่นๆแล้วเนี่ย แท่งเทียนกับตัวของ week ก็ยังไม่มาแล้วราคาก็ยังมีการทำ low ใหม่ เพราะฉะนั้น ในระยะสั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ทิศทางของข่าวไม่ได้เป็นในเชิงบวก กับคริปโตมากเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะ แต่ว่าส่วนตัวนะครับแอบ bias ว่าว่าวันนี้ น่าจะ rebound แรงๆได้นะแอบ bias นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องให้กราฟเฉลย หรือว่าให้ข้อมูล support ไปในทางนั้นด้วยว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับ ซึ่งในในส่วนของตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าตรงนี้เรารวบสวิงเป็น เป็นชุด มันก็เหมือน A มันก็ดูเล็กไปแล้ว B แล้วก็ C แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นก้อนของขา C นะ <coughs> ครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ซีเรียสในการ นับคลื่นตรงนี้มาก เพราะว่าสิ่งที่เราซีเรียสก็คือ เรารู้ว่าอ่าตรงไหนที่มีโอกาสที่จะจบ ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าเราลองมาไล่ part ดู ผมมองว่าตรงเนี้ย ก็อาจจะมันรวมก็อาจจะมีห้าสวิงอยู่นะตรงเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ซึ่งอาจจะเป็นขา ขาที่เป็นขาเทนก็คือ A B C X A B C X อันนี้จะเป็นขา A แล้วอาจจะมี rebound ขา B นะครับ แล้วก็ลงขา C อ่ะมองมองเป็นแบบนี้ด้วยกันนี่คือลงเป็น ขา A rebound B ลงขา C X A B C rebound X ลง A เด้ง B ลง C ก็คิดว่าตอนนี้ผมมองว่าถ้าถ้า cycle ตรงนี้จบก็มีโอกาสที่จะดีด rebound ของ B เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะดีด rebound ได้ประมาณเท่าไหร่ เพื่อลงขา C ทีนี้ถ้าดีด rebound เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดเนี้ย ก็มีโอกาสนะที่ขา C อาจจะไม่มี low ใช้คำว่าอาจจะไม่มี new low นะครับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ก็คือมันอยู่ใน non ชุดที่สามแล้วก็ ถ้าหมดตรงนี้แล้วอ่ะมันจะมีต่อได้อีกแค่โครงสร้างคืออาจจะเป็นขา D แล้วก็ขาอ่ะมันวัดไม่สวยแล้วก็ขา E อาจจะเป็นภาพนี้ก็คือขา D แล้วก็ขา E นะ อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ที่ที่เป็นตัวเชื่อมเชื่อมมานะครับหรือว่า หรือว่ารวมรวมรวมทั้งก้อนนี้ก็ได้ครับทั้งก้อนเนี้ยอาจจะเป็น cycle cycle เดียวกัน เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ก็คล้ายๆกันนะตรงนี้เรายังไม่ซีเรียสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ว่าไอ้ก้อนจากจุดตรงนี้ที่เรามองว่าเป็น x ลงขา A เนี่ยมีโอกาสจบหรือยังแล้วก็เตรียม rebound B เนี่ยลองซูมไปดูครับ ไปดูที่ time frame day นะ A รหัสห้าใช่ไหมซึ่งดูว่าตอนนี้เรามองว่าตรงนี้คือการจบของขา x ตรงนี้ใช่ไหม ในภาพใหญ่นะตรงนี้คือการลงของขา A ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าลงมาเป็น impulse เนี่ยมันก็แปลกๆนะ สี่น่าจะ overlap หัวหนึ่งด้วย สี่น่าจะ overlap หัวหนึ่งด้วย อืมดูแล้วเหมือน non standard มากกว่าอาจจะลงเป็น overlap ไหม อืม overlap ถ้าเป็นในรูปแบบของ terminal ช่อง terminal ก็คือรุ่นในรูปแบบเนี่ยมันก็จะเหมือน impulse wave แทบทุกอย่างนะต่างกันแค่ กฎในเรื่องของการ อ่า retest ก็คือสี่ สี่สามารถ overlap หัวหนึ่งได้นะอันนี้คือความต่างของตัว terminal แล้วก็ตัว terminal เนี่ย จะเกิดในส่วนของปลายคลื่น เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็น A เนี่ย อาจจะไม่ใช่ terminal แต่ถ้าตรงนี้มันเป็นขาอะไรที่จบเนี่ยมันก็อาจจะจบตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องมาโฟกัสก็คือ ไม่ว่าตัวนี้จะเป็น A หรือว่าเป็น C ที่จบ มันมีโอกาสที่จะจบได้เหมือนกันนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับอาจจะดูว่าขาเนี่ยมีโอกาสที่จะจบหรือเปล่าอย่างน้อยเราต้องเห็นแท่งเทียนกับตัวของ Day ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มี แล้วก็อาจจะรอ Day Oversold อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อลุ้นที่เล่นรอบ rebound ของ Day แรงๆชุดนี้ก็คืออาจจะเป็นรอบของขา B ที่เราตามกันอยู่เพื่อลง C อีกอีกขาหนึ่ง ซึ่งตรงนี้อาจจะลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้หรืออาจจะเป็น A B C แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยให้น้ำหนักว่ามันเป็น non นะ x A B C เพราะฉะนั้นถ้าเคสที่มันไม่จบก็คือมันก็อาจจะเป็นแค่แค่นี้อ่ะภาพภาพแบบนี้กัน ก็คือในกรณีที่มันไม่จบนะครับ x เนี่ยมันจะเป็น x ที่เป็นดีกรีที่ใหญ่นะผมใส่วงเล็บให้มัน ส่วนนี้จะเป็นดีกรีย่อยนะก็คือจะมี A B C X A แล้วจะมีดี rebound B แล้วก็ลงขา C ขาหนึ่งเพื่อจบขา A ใหญ่ A วงเล็บตรงนี้นะครับแล้วค่อยดี rebound B B วงเล็บนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องมาดูว่ามันจะเป็น B นี้หรือว่าเป็น B ใหญ่นะเป็น B นี้หรือว่าเป็น B นี้สิ่งที่เราต้องแยกคือการ retest การ rebound ชุดนี้มัน rebound ได้ถึงไหนนะครับเบื้องต้นนะครับในการเช็คก็คือเราก็ลองผมลบออกก่อนแล้วกันเราก็ลองวัดจากชุดนี้ดูครับว่าถ้ามันจะเป็น B ใหญ่นะครับชุดนี้มันต้องดีด rebound ไปอย่างน้อยนะก็คือต้องมีการยก high นะตาม Dow Theory นะครับก็คือ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดเก้า ซึ่งก็ค่อนข้างไกลอยู่นะจากจุดนี้ต้องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ายากอยู่นะยากอยู่นะยกเว้นว่ามีข่าวอะไร support แรงๆก็อาจจะอาจจะ cover ได้อันนี้ก็ต้องมาดูต่อเพราะฉะนั้นเบื้องต้นดูระยะสั้นก่อนว่าไอ้ B ตรงนั้นเนี่ยถ้าดีกรีขั้นต่ำตัวเนี้ยก็ถึงแล้วนะการที่จะเป็น B ที่เราตามก็คือลงมาเป็น A B C X A เด้ง B ลง C เนี่ยตอนนี้ก็ได้กดดีกรีขั้นต่ำนะเพราะฉะนั้นระวังอาจจะมีการย่อตัวลงอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าตามไอเดียประมาณนี้จะเว้นว่าเบรกตรงนี้นั่นแหละก็คือแนวต้านตรงนี้ถ้ามีการเบรกเนี่ยโครงสร้างขาลงก็อาจจะเสียหาย ศูนย์จุดสี่สามเจ็ด ซึ่งมันอีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นดูประมาณนี้ก่อนตอนนี้ก็เกิดสัญญาณ bullish divergence ใน time frame day แล้วนะครับใน time frame day แล้วรอแท่งเทียนกลับตัวมันอาจจะขึ้นไปตรงนี้แล้วกลับมาแล้วค่อยกลับตัวแบบนี้ก็ได้หรือจะขึ้นเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็น่าจะขึ้นอยู่กับคืนนี้นะครับสำหรับ เอ ดี เอ ภาพของ Day บองประมาณนี้แท่งเทียนกลับตัวของ Day ก็ยังอีกไกลนะถึงเบรกได้ก็ไม่ค่อยน่าเข้านะอาจจะต้องรอย่อนะครับไปดูสี่ชั่วโมงบ้างครับพอเรามาดูสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยมาถึงแนวต้านที่ผมให้ไว้เนี่ยถ้าเป็นในกลุ่มเขาอาจจะได้ sell กันมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นคลิปที่เรามาดูย้อนหลังก็อาจจะไม่ทันนะครับเพราะต้องใช้เวลาในการอัพลงอีกเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อย่าลืมสมัครเข้ามาได้นะครับเรามีแผนคริปโตให้แล้วก็ทองคำให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้ขาเนี่ยผมมองว่าอาจจะลงมาเป็น non นะถ้าดูจากสี่ชั่วโมงนะ A B C X A B C ก็อาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้หรืออาจจะขึ้นเป็น x อีกขาหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ชุดนี้จะบอกว่ามีโอกาสจบนะ A B C X A B C อ่ะเดี๋ยวผม label ก่อนไอ้ขา A หรือ C ที่เราตามตรงเนี้ย A B C X A B C เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นนอนชุดที่สามนะชุดนี้ไม่ควร rebound เกินเท่าไหร่ลองวัดดูครับ อ่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าห้า เป็นแนวต้านนะถ้าชุดนี้ยังเบรกไม่เกินระวังเจอนอนชุดที่สาม ได้อีกนะครับชุดที่สามอีกแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างไกลนะก็คิดว่าถ้ามาเต็มที่ก็อาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้เป็น x ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลง A B C ต่อ อีกชุดหนึ่ง ก็ก็ได้นะไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่อาจไม่ควรใช้เวลานานก็คือถ้าจะลงก็คือควรลงเลยไม่ควรกินเวลา ออกข้างนานๆเพราะกินเวลาออกข้างนานๆก็แปลว่า ไซเคิลที่ลงมาไอ้ชุดเนี้ยที่เรามองว่ามันลงแบบเนี้ยมันอาจจะจบนะครับไอ้ก้อนที่ลงช่วงชุดเนี้ยอาจจะจบนะครับอาจจะจบลงแล้วก็อาจจะเตรียม sideway เพื่อ rebound ของขา B ใหญ่ก็ได้ นะครับอาจมองไอเดียประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เรารู้แนวรับแนวต้านแนวที่มีนัยยะไปแล้วเราลองมาดูว่า ตอนนี้ส่วนตัวก็มองว่าสี่ชั่วโมงตอนนี้มีแท่งเทียนกลับตัวแล้ว oversold ก็มีลุ้นนะที่ที่จะดีดเพราะฉะนั้นชุดเนี้ย ถ้าย่อมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวผมมองว่าน่าสนใจเล่นรอบเด้งนะคิดว่านะเด้งหรือว่าอาจจะถ้าลงมาแล้วหลุดเนี่ยถ้าวาง เอ็ม เอ็ม สู้นะผมคิดว่าน่าจะดีดแรงๆแล้วแหละก็คิดว่าโซนเนี้ย ถ้ารับความเสี่ยงได้ย่อลงมาถ้าเข้าแล้วอาจจะไม่ได้ cut แล้วก็มาดูอีกแนวหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูว่าแนวแทดไปเป็นตรงไหน นะครับเพื่อที่จะดูว่าระวัง เอ็ม เอ็ม ประมาณไหนเพื่อเล่นรอบเด้งผมคิดว่าลงมาถึงหลุดโลลงมาก็คิดว่าน่าจะมีดีดอยู่ดีนะครับเพราะว่า downside ในการลงมาเริ่มตึงๆแล้วมันถึงโซนแนวรับสำคัญแล้วก็คิดว่าน่าจะมีดีดสู้บ้างนะครับดีดสู้บ้างสำหรับใครที่จะสวนแต่ยอมรับว่าสวนเทรนนะเทรนจริงๆก็คือขาลงนะครับต้องระวังนะว่าถ้ามันจบชุดนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะดีดแรงๆได้เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะมาดัก ดัก sell หรือว่าดัก short ถ้าเจอการรอบดีดของขา B ก็อาจจะติด ติดติดขา sell ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ อาจจะเทรดยากนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งชั่วโมงต่อครับ ในไอเดียของหนึ่งชั่วโมงนะผมก็เลยมองว่า กราฟนะตอนนี้นะถ้าถ้าตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านโซนแนวต้านสองโซนเนี้ยแล้วย่อมาแล้วยกตัวเนี่ยฝั่ง buy ก็อาจจะรอดูตรงนี้ก่อนน่าสนใจในการเล่นรอบเด้ง ไปหาโซนโซนโซนสีแดงตรงนี้หรือโซนด้านบนตรงนี้ นะครับหรืออาจจะใกล้ๆ high เดิมตรงเนี้ย เพื่อลงต่ออันนี้อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าใครจะ เล่นรอบระยะกลางก็อาจจะลุ้นชุดย่อตรงนี้นะครับ ให้หนึ่งชั่วโมงลงมา oversold ด้วยนะ หนึ่งชั่วโมงต้องลงมา oversold แล้วก็ยกยกตัวนะแต่แต่ถ้าหลุดก็ ค่อยมาดูจังหวะเข้าโซนด้านล่างผมมองว่า ก็มีโอกาสดีดนะเพราะมองว่าชุดเนี้ยลงมาตรงเนี้ย ถ้ามีแท่งกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงและ oversold ด้วย ก็มีลุ้นที่จะเล่นรอบ rebound อาจจะมาตรงนี้หรือไปโซนนี้ นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุดก็อาจจะมาที่โซนนี้ได้ เนี่ยโซนเนี้ยเป็นโซนระยะสั้นนะหรือถ้าแรงหน่อยก็อาจจะมาที่โซนนี้ แล้วดีด rebound นะครับ ก็มองว่าคิดว่าต่อแล้วถ้าเราติดอยู่แถวๆนี้ก็คิดว่าน่าจะหลุดนะครับ ไม้เนี่ยกับไม้เนี่ยก็น่าจะหลุดแล้วหลุดเล่นขึ้นไปได้ แล้วก็วาง cut ที่โซนนี้ แต่ย้ำว่ามันเป็นการสวนเทรนอยู่นะ การสวนเทรนแต่ว่าคิดว่าโอกาสชนะจะสูงกว่าเมื่อวานแล้ว เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะครบ loop cycle ของขาลงแล้ว มีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาสนะ แต่ว่ายังยังลงได้อยู่ เพราะฉะนั้นแนวรับนะครับ ถ้าราคาย่อตัวลงมานะของ ADA แนวแรกก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์สองห้า เป็นแนวรับระยะสั้นนะ ก็มีโอกาสจะดีตรงนี้ก็ได้นะ แต่แนวที่น่าสนใจจริงๆ ผมมองโซนนี้ ศูนย์จุดสองแปดสามเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองหกหนึ่ง เป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งนะ คิดว่าตรงนี้น่าจะดีดแรงๆได้ แล้วก็วาง cut ที่ ศูนย์จุดสองสี่สองห้า นะครับสำหรับขา buy นะ หรือว่าขา long ส่วนหน้า sell ตอนนี้ถึงแนวต้านแล้วก็รอดูว่าแท่งเทียนกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงก็ได้ แล้วเข้าแล้วก็อาจจะวาง cut นะครับ แต่ย้ำว่ามันสามารถซึมๆขึ้นไปได้ถึงได้ถึงอย่างน้อยก็คือโซนตรงนี้แล้วหรือว่าโซนบนนี้ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยจุดเป็นจะเป็นจุด cut จุด cut จริงๆเนี่ยผมมองก็คือเอาโซนนี้ก็ได้หรือว่าโซนตรงนี้ก็ได้เป็นจุด cut เพราะฉะนั้นลองดูว่าจะคุ้มไหม ตรงนี้มันอยู่กลางๆนะ ถ้าส่วนตัวมองว่าถ้ารอเล่นรอบย่อน่าน่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงเล่นตามเทรนผมมองว่าก็มีโอกาสได้อยู่นะสำหรับหน้า sell เนี่ยชุดเนี้ยเราแท่งกับตัวของหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ก็อาจจะวางไว้สองไม้ตรงนี้หนึ่งชุดตรงนี้หนึ่งนะครับ ถ้าหลุดก็ต้องระวัง ก็คือโซนแนวต้านหน้าหน้า sell หรือว่าหน้า short ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือโซนนี้เลย ศูนย์จุดสามห้าแปดสองแปด แล้วก็ ศูนย์จุดสามหกเก้าหนึ่ง แล้วก็แนวต้านแข็งๆเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สองห้า โดยประมาณนะครับ วางค่าที่ ศูนย์จุดสี่สามแปดสาม ก็คิดว่าอย่างน้อยๆ ถ้ามาชนตรงนี้ อย่างน้อยๆ ก็อาจจะได้เล่นรอบย่อของ time frame เล็กก็ได้ สิบห้า นาที น่าจะมีโอกาสลงมานะครับ หรือว่า สามสิบ นาที แต่ถ้าแต่ถ้ามันยังดื้อๆนะครับ มันอาจจะลากปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยอาจจะได้เล่นรอบย่อโซนเนี้ย หรือโซนเนี้ย ผมเล็งไว้เนี่ย ศูนย์จุดสามหกเก้าหนึ่ง กับตัวเนี้ย ที่ใครที่จะสวนนะ ใครที่จะดัก sell นะ เราดูที่สองโซนนี้ ประมาณนี้สำหรับ ADA ก็หวังว่าน่าจะเห็นภาพแล้วก็ไอเดียในการเทรดมากขึ้นนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะ ใครที่จะสนใจในเรื่องของการประกาศติดตามไลฟ์สด หรือว่าพูดคุยในเรื่องของแผนการเทรด ผมก็จะมีการอัปเดตให้ในเพจนะครับ เป็นในเรื่องของบทความเป็นตัวเลขการวิเคราะห์ต่างๆ ก็เข้าไปดูได้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ